มาถึงช่วงแรกคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ Rama Update ครับข่าวแรกของเราวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของหนุ่มเขมรนะครับกินไก่ทอดติดคอนะฮะชักตาตั้งเลยอาการโคม่าแต่ว่าโชคดีรอดชีวิตนะครับพลตำรวจโทปัญจนินนะครับวิจิตโทสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาครับจังหวัดชลบุรีรับแจ้งว่ามีคนกินไก่ทอดแล้วเกิดติดคอช็อกหมดสติไปบริเวณหน้าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างปากทางเข้าหมู่บ้านบ้านสวนลลนาริมถนนชัยพฤกษ์หนึ่งย่านจอมเทียนหมู่สิบสองตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงนะครับจึงนำกำลังตำรวจนะฮะพร้อมหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะพบร่างนายออดอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ยนะครับเป็นคนงานก่อสร้างชาวกัมพูชานอนหมดสตินะฮะชักตาตั้งอยู่ที่พื้นในสภาพมือเท้าเกร็งภายในปากนี่มีเศษกระดูกไก่อุดติดอยู่ในลำคอด้วยส่วนที่ปลายเท้าเนี่ยนะฮะก็พบคอเอ่อคอไก่ทอดเสียบไม้ตกอยู่หนึ่งไม้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงทำการตรวจสอบชีพจรครับพบว่าเต้นแผ่วเบาอาการเนี่ยเข้าขั้นโคม่าแล้วจึงรีบนำเศษกระดูกไก่ออกจากลำคอพร้อมกับปั๊มหัวใจช่วยชีวิตก่อนนำตัวนะฮะส่งโรงพยาบาลบางละมุงสอบถามคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างครับที่เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนเจ็บนะฮะเป็นเพื่อนชาวกัมพูชาอยู่ในสภาพมึนเมาครับเดินกินไก่ทอดมาที่วินรถจักรยานยนต์พร้อมกับว่าจ้างให้ไปส่งที่ชายหาดจอมเทียนนะฮะแต่ระหว่างที่ขึ้นนั่งซ้อนท้ายเตรียมตัวจะขับรถออกไปเนี่ยจู่ๆนายออดครับซึ่งนั่งอยู่ท้ายเนี่ยนะครับก็เกิดอาการชักตาตั้งหงายท้องตกลงไปจากรถจนหมดสติก็เลยจีบรีบแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยนะครับให้มาช่วยเหลือแล้วก็สุดท้ายช่วยชีวิตได้ทันดังกล่าวโอ้โหโชคดีมากนะฮะอาจารย์
ครับ
รอดชีวิตได้เพราะว่าถ้าพูดถึงกระดูกไก่นี่นึกภาพไม่ออกเลยอาจารย์ถ้าติดผมนี่รับรองว่าไม่น่าจะรอดนะฮะอาจารย์
อืม ครับจริงๆเนื้อข่าวเนี่ยเขาเล่าได้
อื ครับ
มีชีวิตชีวามากสนุกสนานมากนะครับแต่ว่าจริงๆก็โชคดีนะที่คุณออดที่เป็นชาวกัมพูชาเนี่ยรอดลองนึกสภาพดูเมาเดินแอมา
สนุกสนานนะ ครับอาจารย์ ครับ ครับ
ถือไก่ทอดมา
กำลังอร่อยนะอาจารย์
ซ้อนมอเตอร์ไซค์ปุ๊บมอเตอร์ไซค์สตาร์ทออกบึ้งหงายหลัง
นั่นฮะอาจารย์
กระดูกไก่ติดคอ
นั่นฮะ
ล้มลงไปชักตาตั้งโอ้โหมันคือว่ามันต้องเป็นจังหวะว่าอืมทำไมเนาะกระดูกไก่ถึงติดถึงติดคอได้เพราะว่าสตาร์ทออกยังจับไม่ดีมือไม่ว่าง
อืม ครับ โชะโชะมากนะอาจารย์ ครับ ครับ
มือนึงถือไม้มือนึงถือถุงหิวก็หิวอยากจะกินก็กิน
อืม ครับ
จะไปก็ไปก็รีบก็เลย
อ๋อ ครับ
ติดคอ
หรือว่ามึนเมาแล้วรีบทานก็ไม่ทราบเหมือนกัน
จะเอาทั้งสองอย่าง ก็อาจจะเป็นได้นะครับจริงๆแล้วก็
นะอาจารย์ ครับ
ต้องโชคดีนะครับที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณออดเนี่ยสามารถที่จะรอดชีวิตได้เนื่องจากว่าถึงชีวิตได้อย่างง่ายๆเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกระดูกไก่หรอกครับที่บ้านของเราเนี่ยมีเด็กต่างๆนะครับต้องระมัดระวังเศษกระดุมลูกปัด
ครับ ครับอาจารย์ ครับ ครับ
ของเล่นพลาสติกต่างๆที่เป็นกลมๆเนี่ยมันพอดีพอดีกับหลอดลมเด็กซึ่งถ้าเกิดว่ามันอุดกั้นแบบสมบูรณ์เนี่ย
อืม ครับ
ไม่ไหวอะ
โอ้ นะครับอาจารย์
อาจจะไปโรงพยาบาลไม่ทันด้วยซ้ำแต่ว่าโชคดีว่าคุณออดเนี่ยเขาเป็นกระดูกไก่หรือเศษชิ้นส่วนของไก่ซึ่ง
ครับ ครับ
ก็คงจะไม่พอดีกับกับหลอดลมหรอกซึ่งเป็นรูปทรงกลมนะครับหลอดลมเป็นทรงกลมกระดูกไก่ก็อาจจะไปขวางนิดหน่อยนะฮะก็ไออาจจะสำลักลงหลอดลม
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับอืม อ๋อหายใจลำบากนิดหน่อย
นะครับหลอดลม
อย่างเงี้ยนะครับอาจารย์
ก็นิดหน่อยแล้วก็อาจจะยังพอคือก็ก็อุดกั้นนั่นแหละแต่ว่าอากาศยังพอที่จะผ่านช่องเข้าไปได้ก็อาจจะ
ครับ อ๋อ ครับ
<laughs> หายใจแบบ
ครับ
ลำบากหน่อยนะครับซึ่งก็ก็ก็ใช่ฮะก็ชักแม
อืม ครับ
คำคำก็ได้ลมนะฮะชักตาตั้ง
โอ้ ชักตาตั้งนะครับอาจารย์
ชักตาตั้งนะฮะก็คือตาเหลือกนั่นเองนะครับเวลาคนชักหรือเวลาคนที่ขาดออกซิเจนเนี่ยก็จะชักได้
อืม ครับ อืม ครับอาจารย์
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูตามเนื้อผ้าเนี่ยการที่คุณออดเนี่ยชักเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากกระดูกไก่ไปอุดก็ได้อาจจะเป็นคนที่ทานเหล้าเนี่ยสามารถชักได้สบายเลย
ครับ ครับ อืม
นะฮะคนที่ทานเหล้ามากๆไม่ได้ทานข้าวบางทีทานเหล้าทั้งวัน
ครับ
เช้าเที่ยงเย็นทั้งวันในช่วงที่วันหยุดยาวๆเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าการที่เราไม่ไม่มีอาหารเข้าไปเลยเนี่ยนะครับตับก็ล้างพิษของแอลกอฮอล์ไม่ทัน
ครับ อืม ครับ ครับ
พิษของของของแอลกอฮอล์ก็สูงขึ้นประกอบกับอาหารไม่มีน้ำตาลก็ต่ำ
อ๋อ ครับ
น้ำตาลต่ำก็ชักได้พิษแอลกอฮอล์ก็ชักได้หรือว่าบางทีนอนหลับนะฮะทานเหล้าแล้วนอนหลับก็หลับลึกเกินไปก็ชัก
ครับ ครับ มีอาการชักได้เหมือนกัน
เพราะว่าแค่เพียงแค่น้ำลายหรือเศษอาหารไปอุดกั้นหรือแม้กระทั่งอาเจียนออกมาแล้วหายใจไม่ทัน
ครับ อ๋อ ครับๆ อืม
คนทานเหล้าก็อาเจียนใช่ไหมครับถ้าเมาเมามากๆก็จะอาเจียนเนี่ยนะฮะ
ครับอาจารย์ อืมครับ
ยิ่งไปอาเจียนตอนหลับเนี่ยบางทีไม่ตื่นเลย
โอ้ เกิดอาการชักเกร็งไปเลยนะครับอาจารย์
กลับกลายเป็นกลับกลับกลายเป็นโรคโรคไหลตายเป็นโรคอะไรต่างๆซึ่งนะฮะก็อาจจะเป็นจากเพราะเนี่ยคนทานเหล้าแล้วเมาเนี่ย
ครับ โอ้โฮ ครับ อืม
ชักได้หลายสาเหตุมากแต่ว่าในกรณีนี้เรามีเรามี
ครับ กรณีของกระดูกไก่
เรามีหลักฐาน
นะครับอาจารย์คอไก่ทอด
พบกระดูกไก่ <laughs> อยู่ในอยู่ในคอของคุณออดนะครับซึ่งก็โชคดีว่าคุณหมอพาไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็อาจจะเอาออก
<chuckles> อาจารย์ ครับอาจารย์ ครับ อืม
ได้ทันแต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นที่บ้านล่ะ
ครับอาจารย์ นั่นสิครับอาจารย์ ถ้าพูดถึงเรื่องของการรับประทานอาหาร
อ่า ครับ
ไม่ว่าจะชนิดไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะอาจารย์แล้วติดคอแบบนี้อาจารย์
ครับ ครับ
ฉุกเฉินขึ้นมาทำอย่างไรครับอาจารย์ เพราะว่ากรณีของนายออดนี่ถือว่าโชคดีมากเพราะว่าอยู่ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรอจนถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยมาช่วยชีวิตไว้เอาไว้ได้ก็ยังอยู่จนทันอะนะครับอาจารย์
อืม ครับ ครับ ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เรามีอะไรคือคือตอนที่เราพูดเราจะหยุดหายใจ
ครับ
เอ้ยขอโทษนะฮะตอนตอนที่เราทานเนี่ยเราเราจะไม่หายใจ
ครับ ครับ
ตอนที่เรากลืนเนี่ยเขาปิดเขาเขาจะมีเขาใช้ช่องเดียวกันอยู่ส่วนหนึ่งก็จริง
ครับ อัตโนมัตินะครับอาจารย์
อากาศกับอาหารเขาใช้เขาใช้เขาเขาแชร์ช่องร่วมกัน
ครับ
อยู่พักหนึ่งนะฮะก็คือตรงคอเรานี่เองตอนที่เราทานอาหารเนี่ยเราเราจะกลั้นหายใจ
อืม ครับ
โดยไม่รู้ตัวนะครับตอนที่เราหายใจเราจะ ไม่กลืนอาหาร
ครับ
มันจะสลับกันไปสลับกันมาว่าช่วงนี้อาหาร
อืม
ช่วงนี้อากาศ
ครับ
ร่างกายเขารู้ตัวอัตโนมัติ
อ๋อ
แต่อาจจะพลาดได้
ครับ
ถ้าเกิดเราหัวเราะ เราสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ขณะที่ไก่ยังอยู่ในคอ
หรือว่า คุยกับเพื่อนอยู่นะครับ
นะฮะหรือหรือว่าทั้งจะคุยก็คุยจะกลืนก็กลืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันทำให้หลอดลมเนี่ยปิดไม่ทันฝาปิดหลอดลม
อืมครับ ครับ อ๋อ
ฝาปิดกล่องเสียงปิดไม่ทันก็อาหารอาจจะเข้าไป
ครับๆ อืม
ในหลอดลมได้ ปกติพออาหารเข้าไปในหลอดลมแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีปฏิกิริยาก็คือไอนั่นเอง
ครับ เพื่อเอาอาหารหรือว่าเศษอาหารเหล่านั้นออกมานะครับอาจารย์
ไอ อ่า ใช่ครับ ไอนั่นเองฝรั่งเขาเรียก choke ละ
ครับ
choking choking ก็คือว่าสำลัก
ครับ อืม
นะอาการสำลักนี่เป็นแล้วก็เกิดอาการไอนี่เป็นภาวะปกติของร่างกายของเราที่จะป้องกันไม่ให้เราขาดออกซิเจน
ครับ
ร่างกายเราจะกำจัดเอาสิ่งแปลกปลอม ซึ่งหลุดเข้าไปในหลอดลม
อืม
นะฮะออกมาแล้วก็จะไอออกมาบางทีก็กระเด็นออกมาเลยเป็นชิ้นๆเลยนะครับ
ครับ อืมครับอาจารย์
แต่ว่าบางครั้งเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าเศษอาหารหรือเศษวัสดุที่ลงไปอุดเนี่ยมันพอดีกับหลอดลมมากเกินไปไอไม่ออก
ครับ อืม
ไอก็ไม่ออกหายใจก็ไม่เข้ายิ่งตกใจยิ่งหายใจแรงก็ยิ่งตีบ
ครับ อืม
นะพวกนี้มักจะเกิดขึ้นในคนที่ในเด็กเล็กๆหรือในผู้ใหญ่อายุมากๆ
ครับ อืม
ซึ่งไม่
ครับ
แรงไอไม่ค่อยมี
อ๋อ ครับ
นะครับ พวกนี้ถ้าเราเห็นเรานั่งโต๊ะอาหารกันอยู่โอ้โห เป็นครอบครัวใหญ่เลยนะครับ
ครับ
มีคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเกิดว่าคุยกันเฮฮาในครอบครัวเกิด
ครับ
คุณปู่หรือคุณย่าหรือคุณผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ
ครับ
มีอาการเหมือนกับสำลัก
อืม
ไอแล้วก็เสียงแหบแล้วหายใจไม่ออก
ครับ
แล้วบางครั้งเนี่ยคนไข้เนี่ยหรือผู้ที่มีเศษอาหารติดเนี่ยมักจะบีบที่คออย่างเงี้ย
ๆ อ๋อ
คือเขาไม่ได้บีบแต่เขาแสดงให้เห็นว่าเนี่ย
มันติดนะครับหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก ติดหายใจไม่ออกเนี่ยเราก็
ครับ
ญาติญาติต้องต้องทราบเลยว่าอืมเกิดเหตุแล้ว
ครับ ครับ
นะครับถ้าเกิดว่ายังพอหายใจได้ ยังพอหายใจได้ยังหายใจเบาๆได้รีบไปโรงพยาบาลยังพอ
ครับ ครับ
ยังพอที่จะทัน
ต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นไหมครับอาจารย์
อ่า ไปเลยไม่ต้องปฐมพยาบาลถ้ายังหายใจได้
ไม่ต้องไปล้วงไม่ต้องไปแคะนะครับ
ครับพยายามให้คนไข้ไอเอง แต่ถ้าเกิดคนไข้ไอไม่ไหวจริงๆ
ครับ
แล้วก็เริ่มแล้วก็มีการบล็อกแบบว่าหรือการปิดแบบสมบูรณ์เนี่ยนะครับเราต้องช่วยละนะฮะถ้าช่วยก็คือว่าผู้ที่ผู้ที่ญาติเนี่ยที่จะไปช่วยก็คือเข้าไปด้านหลังแล้วก็ไปโอบด้านหลังนะครับมือหนึ่งก็ก็ก็กำมือมือหนึ่งจับมือที่กำเอาไว้แล้วก็กดบริเวณลิ้นปี่
ครับ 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 ครับอาจารย์ ครับ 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 โอ้
ลิ้นปี่ก็คือ
บริเวณตรงนี้นะครับ
ฮะใต้ชายโครงตรงกลางนั่นเองนะครับซึ่งเป็นจุดของของต่ำกว่ากระบังลมเล็กน้อยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ลิ้นปี่เดี๋ยวเด็กๆเขาไม่รู้จัก
ครับ
ลิ้นปี่อยู่อยู่ตรงนี้นะฮะตรงกลางๆเป๊ะเลยเราคลำเนี่ยเราจะคลำได้กระดูกอ่อนๆ
บริเวณตรงนี้นะครับ อืมครับ ครับ
นะครับ
ก็กดนะครับอาจารย์
กด อ้อมด้านหลัง
ครับ
แล้วก็กด
ครับ
กดแล้วก็ดันกดแบบดันดันขึ้นนะครับเหมือนกับว่าเราพยายามที่จะเพิ่มแรงดันของ
อ๋อครับ อืม
ของในช่องท้องเพื่อเพื่อที่จะให้มันไปดันกระบังลม
ครับ
เพื่อที่จะดันอากาศให้ออกมาทางหลอดลม
ครับ
แรงขึ้นก็คือช่วยคนไข้ไอนั่นแหละ
อืม ครับ
นะครับ แต่ว่ามันแรงกว่าไอ เพราะมันกดให้กระบังลมมันดันขึ้น
ครับ
โดยเฉียบพลันเหมือนเวลาเราท้องอืดเราหายใจไม่เข้า
อืม
เพราะว่าถ้าความดันในท้องเราสูงเนี่ยมันไปดันกระบังลมขึ้นทำให้เราหายใจไม่เข้าเช่นเดียวกัน
ครับ อ๋อ
ถ้าเราไปดันอย่างแรงแล้วก็แล้วก็ ทันทีเนี่ยนะครับคือไม่ต้องทำนิ่มๆมันต้องต้องต้องกระตุกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม
ครับ ครับ
pressure หรือเพิ่มแรงดันแบบเฉียบพลัน
อืม ครับ
ก็จะทำให้เศษอาหารเนี่ยออกมาได้
กระเด็นออกมาได้นะอาจารย์
ถ้ากระเด็นออกมาปุ๊บจบเลยโล่งเลยแทบจะไม่ต้องไปโรงพยาบาลด้วยด้วยซ้ำไป
ครับ อ๋อนะครับ
นะครับเพราะว่าไม่มีปัญหาอะไรละนะฮะอาหารออกมาได้คนไข้ก็จะโล่งหายใจได้ปกติแล้วก็ค่อยๆพักผ่อนทานน้ำอะไรต่างๆไปนะครับก็
ครับ อืม ครับอาจารย์ ครับ อาจารย์
รอดได้นะครับ
อย่างในกรณีของกระดูกไก่ หรือว่าจริง ๆ แล้วเป็นอาหารอย่างที่อาจจะมีความแหลมคมเนี่ยนะครับอาจารย์แล้วก็ไปติดอยู่ในบริเวณ
อืม ครับ
เอ่อ ลำคอเนี่ยนะอาจารย์
ครับ
เวลาถึงมือคุณหมอนี่ คุณหมอนี่เอาออกยังไงครับอาจารย์?
คุณหมอเขาจะตรวจเอ่อเขาเขาเขาจะให้การรักษาเบื้องต้นก่อนประคับประคองเช่นคนไข้หายใจได้น้อยใช่ไหม
ครับ ครับ
ให้ออกซิเจนปริมาณสูงๆเพื่อที่จะให้การหายใจน้อยๆของคนไข้เนี่ยเพียงพอที่จะได้รับออกซิเจนเพียงพอนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ารุนแรงคุณหมอเขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการ
อืมครับ ครับ อืม ครับ
ในในการเอาวัสดุอ่าหรือว่าสิ่งที่ติดคอนั้นออก
ครับ
ซึ่งมักจะต้องมีกล้องมีกล้องส่องด้วยก็จะส่องกล้องเข้าไปนะครับเหมือนกับเป็นท่อนะฮะแล้วก็ส่องเข้าไปแล้วก็จะเห็นว่า
อ๋อ ครับๆอ๋อ อืม ครับ
มีเศษอะไรติดอยู่นะฮะส่องไปตามทางทางเดินหายใจนั่นแหละ
ครับ โอ้โฮ
เจอแน่ๆเพราะมันติดอยู่ทางเดินหายใจนะครับส่องปุ๊บเขาก็จะเอามีปากคีบยาวๆแล้วก็คีบออกมานะครับก็เอาออกได้ก็จะปลอดภัยซึ่งมักจะเจอบ่อย
ครับ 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 อืม ครับ อืม ครับ
ในเด็กเล็กต้องระมัดระวังเลยเด็กเนี่ยชอบเอา
อืม ครับ ของแปลกปลอมนะครับ
ลูกปัด
เข้าไปอมเล่น
ลูกปัดเข้าปากนะครับของเล่นพลาสติกเข้าปากซึ่งเล็กๆเนี่ยเราต้องเลือกว่าของเล่นกลมๆเล็กๆเนี่ยต้องใหญ่ๆนะอย่าเอาเล็กๆให้ให้เล่นเพราะว่าเล็กๆเนี่ยมันหลุดเข้าไปได้
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็การปฐมพยาบาลในในกรณีที่คนไข้มีเศษอะไรต่างๆหลุดเข้าไปในหลอดลมเนี่ยที่เมื่อกี้อธิบายให้ฟังคือ
ครับ อืม ครับ
ใช้สำหรับผู้ใหญ่นะครับ
ผู้ใหญ่ อ๋อแล้วถ้าเป็นเด็กล่ะครับอาจารย์
เพราะ ถ้าถ้าเป็นเด็กก็ต้องใช้ท่าอื่นเช่นถ้าเป็นเด็กเล็กก็ให้นอนคว่ำจับแล้วก็ตบหลังเอา
อ๋อ ครับ ครับ
ตบหลังระหว่างสะบักเพื่อที่จะทำให้เคาะให้ให้แรงแรงตบของเราแรงทุบของของเราเนี่ยนะครับมันทำให้หลุดออกมาได้
อืม เศษอาหารนะครับ ครับ โอ้โฮครับอาจารย์
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นแต่แน่นอนนะครับว่าก็เราก็ต้องในระหว่างที่เราช่วยเนี่ยต้องญาติคนอื่นต้องเตรียมและเตรียมโทรไป
ครับ ครับ
เตรียมรถปฐมพยาบาลหรือ ambulance นะฮะที่จะพาไปโรงพยาบาลนะครับให้ทันท่วงที
ครับ ครับ อื้อฮือนะครับ
นะครับในอันนี้นี่คือในในกรณีที่คนไข้สำลักอาหารหรือหรือสำลักวัสดุอะไรต่างๆเข้าไปในหลอดลม
ครับอาจารย์ สุดท้ายสั้น ๆ เลยครับอาจารย์ครับ เรื่องราวของการป้องกันนะครับอาจารย์ ถือว่าป้องกันเอาไว้ดีกว่าแก้ครับอาจารย์
ครับ
สำหรับเรื่องราวของ
อ่า
เอ่อ อาการไม่ให้อาหารนะครับติดในลำคอครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วร่างกายของเรามีกลไกอยู่แล้วถ้าเรากลืนอาหารทุกครั้งเนี่ยเรากลืนอาหารวันหนึ่งเนี่ยผมผมว่าเป็นร้อยครั้งนะฮะ
ครับ
หรือบางคนอาจจะเป็นพันด้วยซ้ำไปถ้าเกิดกลืนเยอะกินเยอะนะฮะเป็นร้อยครั้งเนี่ยเราไม่เคยสำลักเลยเพราะว่าเราไม่รีบเราค่อยๆทานเราใช้
อืม ครับ
การกลืนของเราในในแต่ละคำเนี่ยมันมีขนาดอาหารหรือปริมาณอาหารที่เหมาะสม
ครับ
กับกับคอของเรานะฮะเราไม่คุยเราไม่คุยไปเราไม่หัวเราะไปแต่บางครั้งมันช่วยไม่ได้มันสนุกสนานใช่ไหมครับแล้วยิ่ง
อืม ครับ
คนที่มีแอลกอฮอล์ในวงเหล้าใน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 โต๊ะอาหารด้วย
โอ้โฮ ครับอาจารย์
ก็อาจจะทำให้ ปฏิกิริยาระบบประสาทระบบการกลืนเนี่ย
ครับ
ผิดปกติไป
สับสนได้นะอาจารย์
สับสนได้ขนาดพูดยังพูดไม่ชัดเลยเพราะงั้นการกลืนก็ต้องกลืนไม่ชัด
ครับ อืม ครับอืม
กลืนกลืนไม่กลืนไม่ปกติก็อาจจะทำให้เกิดการสำลักได้วันนี้
ครับๆอืม
ใครที่ดื่มแอลกอฮอล์ต้องต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ไม่
ครับ
ไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวนะครับแค่การดื่มแอลกอฮอล์ระยะเวลานานๆเนี่ยถึงชีวิตได้ก็ต้องหยุดนะฮะปัญญาบัญญังนั่นเองนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
รับประทานอาหาร ตลอดเวลาเพื่อจะไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำเกินไปด้วยครับ
ครับ ครับ อ่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมครับ ข่าวต่อมาเรื่องราวของการเลิกใช้โฟมบรรจุอาหารนะครับ หันมารณรงค์ให้ใส่ปิ่นโตแทนนะครับ ทางสาธารณสุขของจังหวัดตรังครับ รณรงค์ประชาชนให้หันมาใช้ปิ่นโต โถใส่อาหารครับ แทนการใช้กล่องโฟมบรรจุอาหาร แม้ว่าหากมีความจำเป็นต้องใช้โฟมเนี่ย ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาตินะครับ นายแพทย์วิทูลเหลืองดิลกครับ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรัง กล่าวว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาที่คุกคามสุขภาพ คือการบริโภคที่ไม่ระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะการบริโภคอาหารบรรจุโฟม ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากของพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมา ซึ่งก็มีสารที่ได้รับจากโฟมนะฮะ เป็นสารปิโตรเคมี ปัจจุบันครับจึงมีแนวคิดรณรงค์ให้มีการเลิกใช้โฟมบรรจุอาหารอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องด้วย รวมถึงรณรงค์การเลิกใช้ถุงพลาสติกบรรจุข้าวสวยร้อนๆอีกด้วยนะครับ แล้วก็ให้หันมากลับสู่วิถีดั้งเดิม ก็คือการใช้ปิ่นโต โถใส่อาหารหรือว่าหม้อข้าวแทนการใช้พลาสติกนั่นเอง นอกจากนี้ครับหากมีความจำเป็นต้องใช้โฟม ก็ขอให้ใช้โฟมที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติ ได้แก่โฟมจากเยื่อไผ่ โฟมจากชานอ้อยก็ถือว่าเป็นภาชนะที่ปลอดภัยนะครับ ผลิตจากเยื่อพืชธรรมชาตินะครับ จึงมั่นใจว่าปลอดจากสารเคมีที่เป็นอันตรายแล้วก็จะปนเปื้อนในอาหารได้ สามารถใช้บรรจุอาหารได้ทั้งร้อนเย็นนะครับ ไม่รั่วซึมเข้าไมโครเวฟหรือว่าเตาอบก็ได้ ที่สำคัญก็สามารถย่อยสลายกลับคืนสู่ธรรมชาติได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยภายในระยะเวลา หก สัปดาห์นะฮะ
ครับ
แหมจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เฉพาะช่วงเวลานี้นะอาจารย์
ครับ
ตั้งแต่ผมเด็กๆมาจนถึงวันนี้ สามสิบ ปีที่ผ่านมา <laughs> เราบอกกันตลอดนะครับ ว่าจริงๆแล้วก็อยากจะรณรงค์ให้เลิกใช้โฟมหรือว่ากล่องโฟมบรรจุอาหารนั่นเอง
ครับผมใช่ครับขณะนี้เนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไปเยอะนะครับแต่ก่อนเนี่ยเรารับประทานในบ้านมีจานนะครับมีหม้อหุงข้าวมีต่างๆปัจจุบันเนี่ยนะครับเรารับประทานอาหารนอกบ้านมากขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวกรุงเทพหรือแม้กระทั่งชาวต่างจังหวัดที่เวลาเดินทางไปเข้าวัดเข้าวาเลยนะครับไปไหว้พระเป็นหมู่คณะนะครับนั่งรถทัวร์ไปทัศนศึกษาทัศนาจรต่างๆ
ครับ อืม ครับ
ก็ง่ายสิกล่องโฟมเนี่ยนะครับน้ำหนักก็เบา
อืม ครับ
นะครับบรรจุอาหารก็ง่ายแถม
ราคาก็ถูกนะอาจารย์
มันยังเป็นจานให้เราได้ด้วย
ครับ
นะครับทิ้งก็ง่ายนะครับแล้วก็ไม่เสียดายอะไรมากมายแต่จริงๆแล้วนะครับมันแฝงมากับสารพิษ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ไม่ใช่พิษแค่ตัวเองอย่างเดียวพิษต่อธรรมชาติด้วยนะครับพิษต่อธรรมชาติด้วยเพราะเนี่ย
ครับ อ๋อครับอาจารย์
โฟมเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เข้ามาทดแทนปิ่นโต อาหารต่างๆ หรือว่าจานต่างๆ หรือภาชนะที่บรรจุอาหารต่างๆ ที่เราเคยมี
ครับ
นะครับ
ได้ง่ายนะฮะอาจารย์ คราวนี้พูดถึงเรื่องของสารพิษครับอาจารย์จากตัวโฟมเองเนี่ยฮะอาจารย์เวลาที่เราบรรจุ
ครับ
หรือว่านำเอาอาหารร้อนๆลงไปใส่นะฮะอาจารย์สารพิษที่มันละลายออกมาจากโฟมเนี่ยนะฮะอาจารย์มันมีอะไรบ้างฮะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วสารพิษหลักๆเนี่ยก็มีสไตรีนกับเบนซีน
ครับ อืม
ซึ่งเป็นส่วนประกอบของของโฟม ซึ่งมันก็จะอยู่ในโฟมนั่นแหละ แต่ว่ามันจะละลายออกมาก็ต่อเมื่อ
ครับ อืม ครับ
หนึ่ง มันเจอความร้อน
ครับ
สอง มันเจอน้ำมัน
โอ้โฮ
น้ำมัน เพราะฉะนั้นถ้าสองอย่างผสมกัน โอ้โหอาหารไทยของเรา
ครับ ครับ
ของทอดเยอะเลย
ทั้งมันทั้งร้อน
เอาแค่ไข่เจียวไข่ดาวแค่นี้ทั้งร้อนทั้งมัน
โอ้โฮ ครับ ครับ
เราจะสังเกตว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ เราดูไข่ดาวออกมา พอดึงไข่ดาวออกมาเนี่ยไข่ไข่ดาวของเราติดกับโฟมนะฮะพอดึงมาโฟมแหว่งแล้ว
ครับ รู้สึกว่ามันขรุขระ ๆนะอาจารย์
มันแหว่งมันแหว่งไปแล้ว เพราะว่ามันละลายมันสลายตัวออกมาเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณคุณหมอวิทูลเหลืองดิลก
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังอย่างมากเลยนะครับที่มารณรงค์เรื่องของการงดใช้ภาชนะที่ทำจากโฟม
ครับ ครับ
ซึ่งจริงแล้วควรจะต้องรณรงค์ทั้งประเทศแหละ
อืม
ไม่ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดตรังนะครับทุกจังหวัดทุกกรุงเทพทั้งกรุงเทพและปริมณฑลและก็ต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยจะต้อง
ครับ ครับ
รณรงค์เลิกใช้โฟมสักที เพราะว่า
อืมครับอาจารย์
เพราะว่าอาหารของเราเนี่ยมันมีทั้งของทอดแล้วก็มีความร้อนเกิดขึ้น
ครับ
ข้าวผัดนะฮะหรือว่าไข่เจียวไข่ดาว
ครับ
หรือแม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวบางอย่างนะฮะ
ครับ
ก็มีของร้อนมีน้ำมันเป็นส่วนประกอบเยอะ
อืมครับอาจารย์
ของทอดต่างๆนะครับกล้วยแขกกล้วยทอดต่างๆก็
อืม
ล้วนแล้วแต่อันตรายก็กล่องโฟมจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อใส่ใส่อะไรที่มันไม่มีน้ำมัน
อาหารเย็นๆนะครับอาจารย์
ก็มักจะเป็นมักจะเป็นของหวาน
ครับอาจารย์
ของหวานเช่นขนมหวานไทยๆทองหยิบทองหยอดเนี้ยโอเค
ครับๆ วุ้นอย่างเงี้ยนะครับเย็นๆครับ
พอได้พอได้วุ้นอ่าใช่ขนมชั้นอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นอาหารคาวเนี่ยก็ลำบากงั้นแต่ทีนี้มันง่าย
อืม ครับ ครับอาจารย์ ครับ
ทำไมถึงใช้อยู่ล่ะมันมันมันอันตรายจะตายเพราะมันง่ายมันเบานะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปซื้ออาหารเราต้องหิ้วปิ่นโตไป
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
นะครับต้องเตรียมเตรียม
เหมือนใช้ถุงผ้านะอาจารย์
ก็ใช่ฮะเหมือนใช้ถุงผ้าถูกต้อง
ครับ ครับ
ถุงผ้าเนี่ยจริงๆแล้วก็ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเราถ้าเราเลิกใช้ถุงพลาสติกเราก็จะลดปริมาณขยะได้เยอะเลยเช่นโฟมก็เช่นเดียวกันนะครับก็ทำลายยาก
ครับอาจารย์ อืม ครับ อืม ครับ
มันก็จะมีสิ่งทดแทนโฟม
อ๋อ
ก็คือเอ่อเขาเขาเรียกว่าเป็นโฟมที่ผลิตจากธรรมชาติก็คือโฟมชานอ้อย
ครับ ชานอ้อยนะครับ
โฟมเยื่อไม้ไผ่พวกพวกนี้ก็จะดีขึ้น
ครับ
นะฮะไม่มีสารพิษไม่มีสารที่เป็นส่วนประกอบของเบนซีนสไตรีนซึ่ง
ครับ
ออกฤทธิ์ทำให้เป็นผลเสียต่อร่างกายได้
อาจารย์รับประทานอาหารที่บรรจุโฟม หรือว่าใช้โฟมเนี่ยนะครับอาจารย์
ครับ
เวลาที่เรารับประทานเข้าไปสารพิษที่อาจารย์บอกมาเนี่ย
อืม
จริง ๆ รับประทานไปนานขนาดไหนครับอาจารย์ กว่ามันจะเกิดผลเสียต่อสุขภาพในร่างกายของเรา
ครับ จริงๆแล้วมันมีผลทั้งระยะเฉียบพลันแล้วก็ระยะเรื้อรังนะครับระยะเฉียบพลันก็คือถ้าเราทานอาหารที่มี
ครับ อ๋อ
ที่มีสารพิษซึ่งมันละลายจากกล่องโฟมเข้าไปในปนเปื้อนในอาหารของเราเนี่ยเราก็จะมีอาการเวียนศีรษะมึนงงปวดหัวอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มากอะไรร่างกายก็ขับออกมาได้เราก็อาการดีขึ้นทานน้ำก็ขับออกมาได้มีเรามีตับคอยกำจัดสารพิษเรามีไตคอยล้างสารพิษออกออกจากร่างกายนั้นก็จะปลอดภัยแต่ถ้าเกิดว่าเราทานนานๆนานๆนานๆสะสมนะครับก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้หลายอย่างนะครับ
ครับ อืม ครับๆ ครับ อืม โอ้โฮ
บอกไม่ได้หรอกครับว่านานแค่ไหนเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าปริมาณสารพิษที่เราสัมผัส
ครับ ครับ
เช่นถ้าถ้าเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงสาวโรงงานหนุ่มโรงงานที่ผลิต
ครับ
อยู่อย่างนั้นดมกลิ่นทั้งดมทั้งต่างๆนะครับ
อยู่ตลอดนะครับ ทั้งทาน
แน่นอนมันก็เร็ว
ครับอาจารย์
เร็วที่จะพัฒนากลายเป็นมะเร็งมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับพวกเบนซีนพวกนี้ก็คือพวกมะเร็งเม็ดเลือดนะครับมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งเต้านมต่างๆพวกนี้ก็เกี่ยวข้อง
ครับ โอ้โฮ ครับ อืม
ก็เกี่ยวข้องกันได้เพราะเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเอาปิ่นโตไปหรือว่าเอาภาชนะที่มันเป็นล้างนะครับก็ต้องระวังอีกเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
จานชามบางอย่างที่มันมีสารเคลือบที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐานอุตสาหกรรมก็อาจจะทำให้เกิดการละลายของสารเคลือบได้
ครับ อ้อ ครับ อืม ครับ
ถ้าถ้าเจอสิ่งร้อนๆแต่เราสังเกตได้อยู่แล้วนะฮะว่า
อ๋อ ครับ
จานแบบไหนที่มีคุณภาพดีสารเคลือบแบบไหนที่มีคุณภาพดีหรือไม่ดีนะครับแต่โฟมเนี่ยก็ถือว่า
อืม ครับ ครับ
อันตราย
อันตรายนะอาจารย์
เขาก็พยายามแก้นะเขาเอาใบตองมาลองแต่มันก็ไม่พ้นหรอกครับ
ครับ ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ก็ยังละลายอยู่ดีนะครับ
มัน ก็ก็ยังก็ยังซึมไปหาโฟมได้อยู่ดีนะครับ
กับความร้อน อืมครับ อืม สุดท้ายครับอาจารย์ รายการพบหมอรามาของเรานี่ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่รณรงค์ให้ทุก ๆ ท่านเนี่ย
ครับ
เลิกใช้โฟมบรรจุอาหารนั่นเองครับอาจารย์ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับโฟมก็เลิกใช้เถอะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใส่ของทอดหรือของร้อนที่มีส่วนประกอบของของน้ำมันนะฮะน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์อะไรก็ตามนะครับประกอบอาหารเนี่ยเพราะว่ามันมีสารพิษนะครับแล้วก็เลี่ยงไปนะครับใช้ถ้าดีที่สุดเลยก็คือเป็นภาชนะที่เอามาจากบ้านที่เราเลือกสรรแล้วว่าอันนี้ปลอดภัยก็คือปิ่นโต
ครับ ครับ อืม
กลับสู่วิถีชีวิตดั้งเดิมของเราหิ้วปิ่นโตไปทำงานนะครับหรือว่าถ้าไม่ใช่ปิ่นโตก็เป็นกล่องพลาสติกก็ยังดีกล่องพลาสติกที่มีคุณภาพที่ดีนะครับมันจะทนต่อความร้อนได้พอสมควร
ครับ นี่ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ก็ใช้ปิ่นโตหรือกล่องพลาสติกถ้าไม่ได้จริงๆก็กล่องโฟมที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเช่นชานอ้อยก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าโฟมครับ
ครับ ครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมครับ วันนี้เราบอกคุณผู้ชมไว้ตอนต้นรายการนะครับ ว่าเราจะมาพูดกันถึง สิบ เมนูยอดฮิตนะครับ ที่รับประทานแล้วอาจจะเสี่ยงเป็นโรคท้องร่วงได้นะครับ จากรายงานสถานการณ์โรคนะครับ ของสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคครับ ก็พบว่าสถานการณ์โรคอุจจาระร่วงในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพบผู้ป่วยสูงที่สุดในเดือนมกราคม กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็มีนาคมของทุกปี จากการเฝ้าระวังตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม ส องพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ พบผู้ป่วย หนึ่งล้านหกหมื่นนะฮะ เจ็ดพันแปดสิบแปด ราย เสียชีวิต แปด รายด้วยกัน คาดว่าในสิ้นปีนี้เนี่ยน่าจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีก แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย นายแพทย์โสภณเมฆธนนะครับ อธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวว่าเมนูที่มักเป็นต้นเหตุของโรคอุจจาระร่วงนะครับ พบได้ทุกปี สิบ เมนู คุณผู้ชมฟังเอาไว้ให้ดีๆเลยนะครับ หนึ่ง ลาบแล้วก็ก้อยดิบนะครับสอง ยำกุ้งเต้นครับ สาม ยำหอยแครงนะฮะ สี่ ข้าวผัดโรยเนื้อปู ห้า อาหารหรือขนมที่ราดด้วยกะทิสดนะครับ หก ขนมจีน เจ็ด ข้าวมันไก่ แปด ส้มตำนะครับ เก้า สลัดผัก แล้วก็ สิบ น้ำแข็งนะครับ ส้มตำนี่ถือว่าเป็นอาหารยอดนิยม ระวังกันเป็นพิเศษคุณผู้ชมครับ เพราะวัตถุดิบหลายอย่างที่นำมาปรุงเนี่ยอาจจะปนเปื้อนเชื้อโรคแล้วก็สารเคมีได้นะครับ อาทิปลาร้าปูดองดิบนะฮะ มะละกอแล้วก็ผักดิบ พริกขี้หนูที่ล้างไม่สะอาดหรือไม่ได้ล้างเนี่ยนะครับ ดังนั้นอยากขอความร่วมมือนะฮะจากแม่ค้าในการเลือกวัตถุดิบเพื่อใช้สำหรับปรุงนะครับ ประกอบอาหารที่สดสะอาดถูกหลักอนามัยเพื่อป้องกันโรคอุจจาระร่วงแล้วก็โรคอาหารเป็นพิษด้วย อื้อหือ
ครับ
บอกชื่อเมนูมาอาจารย์ สิบ เมนูนี่มีชะงักหลายเมนูครับไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเมนูที่รับประทานแล้วทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงหรือว่าท้องร่วง
ครับ ครับ
ข้าวมันไก่อันนี้ ไม่น่าเชื่อเลยอาจารย์
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมฮะ
สลัดผักนี่ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะอาจารย์
ครับ ครับ
นะอาจารย์
จริงๆแล้วเอ่อทั้ง สิบ เมนูเมื่อสักครู่นี้มีรูปครบเลยนะครับเรียงลำดับเลยนะครับ
ครับ ครับ
ลาบก้อยดิบ ยำกุ้งเต้น ยำหอยแครง ข้าวผัดโรยเนื้อปูอาหารราดด้วยกะทิ
ครับ
ขนมจีน ข้าวมันไก่ ส้มตำ สลัดผัก และน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ไปต่างจังหวัดนี่ต้องระวังเนาะเพราะว่าบางทีเราเลือกแล้วว่าน้ำเนี่ยสะอาด
ครับอาจารย์ ครับ
น้ำเนี่ยออกมาจากขวดแบบใสสะอาดที่ไหนได้น้ำแข็งสกปรกน้ำแข็งทำโดยที่ไม่ได้รับมาตรฐานก็อาจจะปนเปื้อนทำให้เป็นโรคอุจจาระร่วงหรืออาหารเป็นพิษได้
ครับ โอ้ ครับ อืม โอ้ อันนี้ได้ยินมาครับอาจารย์ว่าจริงๆแล้วนักเดินทางที่มาท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยอาจารย์บอกว่า
อืม เขาไม่ทานน้ำแข็ง
ไม่ทานน้ำแข็งที่ประเทศไทยฮะอาจารย์เขาบอกว่าเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของเขาเลยที่มารับประทานน้ำเปล่าเขาบอกน้ำเปล่านี่ก็สะอาดดี
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า
แต่พอเวลาผสมกับน้ำแข็งที่
ใช่ครับ ครับ
ผลิตมาไม่ถูกหลักอนามัยอาจารย์เป็นท้องร่วงเลย
ครับ ถ้า ถ้า ถ้าชาวต่างชาติที่เขาเข้มงวดจริงๆ เวลาเขาทานน้ำเนี่ย
ครับ
เขาซื้อน้ำขวดแบบใส
ครับ
เขาเปิดฝา เขาเอาหลอดเสียบเลย
ครับ
เขาไม่เทใส่แก้วด้วยซ้ำไปเพราะแก้วบ้านเราบางครั้งก็
ครับ โอ้ครับอาจารย์
ก็น่ากลัวดีนะฮะเป็นแก้วพลาสติกมันๆเลยนะครับ
ครับอาจารย์ อื้อฮือ
ก็อัน ก็อันตรายบางที
อาจจะมีกลิ่นไก่ทอดติด
อ่า หรืออาจจะมีกลิ่น
<chuckles>
กลิ่น ถ้าเกิดว่าใช้น้ำยาล้างจานล้าง
ครับ
ก็จะอาจจะมีกลิ่นน้ำยาล้างจาน หรือกลิ่น
อืม
อ่า พวกผงซักฟอก ผงอะไรต่างๆที่เราใช้ใช้
เข้าใจว่าผสมมะนาวจริงๆไม่ใช่นะฮะ
<laughs> เป็นกลิ่น
<chuckles> เป็นกลิ่นน้ำยา
มะนาวจากปากคนที่แล้ว
อ๋อครับอาจารย์
นั่นก็ ก็ไม่ดีนะครับ ก็อาหารต่างๆเหล่านี้ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ ครับ คราวนี้อาจารย์ฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องของโรคท้องร่วงอาจารย์ นอกเหนือจากสาเหตุของเรื่องของอาหารแล้วอาจารย์
ครับ อ่า
มีสาเหตุจากอย่างอื่นอีกไหมฮะ
เอ่อ ถ้าเกิดว่ามาจากอาหารก็เป็นไปได้นะฮะ
ครับ
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยไม่ได้มาจากอาหารหรอกครับ ก็เราก็เป็นเชื้อไวรัส
ครับ
ที่พบได้นะครับ เป็นเชื้อไวรัสก็คือเราไอจามรดกันติดเชื้อไวรัสเนี่ย เราไม่ได้ทานอาหารที่สกปรกเราก็ท้องร่วงได้
ครับ
นะ มีไวรัสบางชนิดนะครับที่มาทางลมหายใจหรือว่าสิ่งคัดหลั่งนะครับ
ครับ
น้ำมูก หรือว่าฝุ่นละออง หรือว่าใน ในการที่เราไอจามเนี่ยนะครับออกมาแล้วก็ถ่ายทอดไปอีกคนหนึ่งมีโรตาไวรัสก็ทำให้เกิดท้องร่วงได้กำลังจะมาแล้วนะครับเดี๋ยวพอช่วงหน้าหนาวหนาวหนาวเนี่ยก็อาจจะมี
ครับ โอ้ครับ ครับ
นะครับพอช่วงหน้าร้อนก็จะเปลี่ยนพันธุ์และเปลี่ยนเป็นเป็นพวกแบคทีเรียเป็นพวกอะไรนะครับ
อ๋อ ครับ มาพร้อมกับอากาศร้อนเลยนะครับอาจารย์
ครับ
คราวนี้ย้ำให้คุณผู้ชมทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์ โรคอุจจาระร่วงท้องร่วงเนี่ยนะฮะกับท้องเสียปกติแตกต่างกันยังไงฮะอาจารย์
ครับ ครับถ้าเกิดว่าโรคท้องเสียที่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับความรุนแรงมักจะไม่มาก
ครับ ครับ
นะครับก็คือคนไข้อาจจะ ถ่ายวันหนึ่งสักสองครั้งสามครั้งนะครับไม่มากแล้วก็ไม่มีอาการเพลียมากมายนะครับคนที่ท้องเสียหรือว่าอุจจาระร่วงที่เราพูดว่าโรคท้องร่วงเนี่ยนะครับมักจะมีความรุนแรงมาก
ครับ อืม ครับ
ความรุนแรงในที่นี้เนี่ยก็คือหนึ่ง
ครับ
บ่อย
อืม
บ่อยมากเกินห้าครั้งเกินหกครั้งถ่ายบ่อยสองคือถ่ายแต่ละครั้งปริมาณเยอะ
ถ่ายบ่อยนะฮะ อืม
ปริมาณเยอะๆนะเสียน้ำไปเยอะเลย
ครับ อืม
สามอาจจะปริมาณไม่เยอะแต่ว่ามีมูกมีเลือดอันนี้ก็อันตรายถ้ามีมูกมีเลือดแสดงว่าเราติดเชื้อทำให้เกิดการสลายตัวของผนังลำไส้
โอ้ โอ้โฮครับๆอืม ครับ
สี่คือมีไข้ร่วมด้วยมีไข้สูงมีหนาวสั่นร่วมด้วยและอันอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าท้องเสียไม่พออาเจียนด้วย
ครับ อื้อฮือ ครับ อาเจียนด้วย
แล้วจะทานน้ำเข้าไปทดชดเชยได้ได้ทันอย่างไรนะครับที่บอกว่ามีต้องทานผงเกลือแร่โออาร์
ก็ไม่ได้นะครับ โอ้ ครับ
เอส
ทานเข้าไปก็อาเจียนออกมานะอาจารย์
นะครับ อาทานก็อาเจียนออกมาอย่างนี้เข้าโรงพยาบาลเลย
ครับ
นะครับไม่ต้องไปทานพยายามแล้วล่ะนะครับก็เข้าโรงพยาบาลให้น้ำเกลือเลยดีกว่า
อ๋อ ครับอาจารย์
นะครับก็จะหายเร็วนะครับ
แล้วอาการที่อาหารเป็นพิษครับอาจารย์กับอุจจาระร่วงหรือว่าท้องร่วงก็เหมือนกันอีกนะครับอาจารย์
ครับ
เพราะว่าบอกว่าอาหารเป็นพิษเนี่ยบางท่านก็อาเจียนด้วยแล้วก็มีการถ่ายด้วยนะครับอาจารย์
อ่า ครับ ครับอาหารเป็นพิษมักจะเกิดจากพิษ
ครับ
พิษเนี่ยมันไม่ต้องการการขยายตัว
อืม
ออกลูกออกหลานเหมือนเชื้อโรคถ้าโรคท้องร่วงที่เกิดจากเชื้อโรคเนี่ยมักจะเกิด
ครับครับ
เรามักจะเขาเรียกว่ามีระยะฟักตัว
ครับ
นะครับติดเชื้อมาแล้ววันนี้อีกสามวันค่อยท้องร่วงค่อยท้องเสียอาหารเป็นพิษนี่กินเมื่อเช้าสิบโมงอ้วกเลยอาเจียนเลยเพราะว่า
ครับ อืม ครับ สิบ โอ้เดี๋ยวนั้นครับ
พิษมันพิษมันเข้าไปแล้วพิษมันเข้าไปในในในกระเพาะอาหารของเราแล้วก็ร่างกายของเราหน้าที่ของร่างกายของเราเจอสิ่งเป็นพิษก็กำจัด
ครับๆอืม ครับ ครับ
กำจัดก็คืออาเจียนนั่นเองนะครับก็ต้องอาเจียนออกมานะครับก็แต่ว่าก็ไม่หมดหรอกบางส่วนก็ต้องปล่อยให้เขาขับถ่ายเองหรือว่าร่างกายก็ทำลายพิษไปเองงั้นก็แตกต่างกันหน่อยเรื่องของเวลานะครับแล้วก็อาหารเป็นพิษมักจะเป็นหมู่คณะ
โอ้โฮ ครับ ครับ อืม ครับ ครับ โอ้ ก็เป็นพร้อมกันหมดนะครับ
นะครับเป็นหมู่คณะทั้งขบวนรถทัวร์
ครับ อืม
ทั้งโรงเรียนทั้งโรงงานที่รับประทานอาหารจากแหล่งเดียวกัน
ครับ ครับ
ในเวลาเดียวกันแต่ถ้าเกิดเป็นท้องเสียท้องร่วงเนี่ยก็มักจะเป็นเอ่อเป็นกลุ่มเล็กๆนะฮะคนสองคนสามคนที่เขาติดต่อกันหรือหรืออาจจะเป็นคนเดียวแล้วก็เวลาก็อาจจะไม่ไม่พร้อมกันเท่ากับอาหารเป็นพิษ
โอ้ ครับ อือฮึ ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับ
จากสถิติครับอาจารย์ของสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคเองเนี่ยมีการระบุด้วยนะครับว่ามีผู้ที่เอ่อเสียชีวิตจากสาเหตุอุจจาระร่วงเนี่ยนะฮะอาจารย์ อันนี้จริงๆแล้วปัจจัยนี้ขึ้นอยู่กับอะไรฮะอาจารย์ถึงมีอาการท้องร่วงหรืออุจจาระร่วงจนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยครับอาจารย์
ครับ ปัจจัยเป็นอย่างเดียวหลักๆเลยก็คือขาดน้ำ
ครับ โอ้
ขาดน้ำแล้วก็ขาดเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกายพอร่างกายขาดน้ำขาดเกลือแร่ร่างกายก็จะช็อกแล้วก็หมดสติแล้วก็อวัยวะต่างๆก็ทำงานไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งไต
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราให้น้ำทดแทนได้ทัน
ครับ
ก็ไม่เสียชีวิตเพราะส่วนใหญ่โรคท้องร่วงโรคท้องเสียต่างๆเหล่านี้มักจะเป็นโรคที่หายเอง
ครับ
หายเองแต่ต้องใช้เวลานะครับในระหว่างที่ท้องเสียเนี่ยจะต้องให้น้ำให้ทันถ้าเกิดว่ายังทานได้ทานน้ำเกลือแร่
ครับ
นะครับไปซื้อน้ำเกลือผงเกลือแร่ตามร้านขายยาได้ถ้าไม่มีก็เอาขวดน้ำปลาเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยแหละครับผสมน้ำเกลือครึ่งช้อนชา
ครับ ครับ
น้ำตาลทรายนิดหน่อยประมาณสองช้อนชาแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าน้ำน้ำต้มสุกนะต้องเป็นน้ำสะอาดนะเดี๋ยว
อืม ครับ โอ้เดี๋ยวมีปัญหาอีกนะครับอาจารย์
เดี๋ยวนี้นี้เสือปะจระเข้
โอ้ ครับอาจารย์
นะครับวันนี้ก็น้ำสะอาดขวดสะอาดแล้วก็ทานทดแทน
ครับ
ไม่ต้องไปทานน้ำอัดลมอะไรต่างๆหรือว่าน้ำเปล่าใช้อันนี้เป็นน้ำเกลือแร่ทานเลยหรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆเข้าโรงพยาบาลนะคุณคุณหมอเขาจะเอาตรวจอุจจาระตรวจเลือดแล้วก็ให้น้ำเกลือก็
อืม ครับ ครับ ดีที่สุดนะครับอาจารย์
สามสี่ วันก็หายแล้ว
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ขาดน้ำเราผ่านมาได้เราหายแน่นอน
ครับ โอ้
ครับ
นะฮะอาจารย์ สุดท้ายฮะอาจารย์ฝากเตือนกันอีกสักครั้งหนึ่งสั้นๆเลยครับป้องกันนะครับตัวเองให้ห่างไกลจากโรคอุจจาระร่วงหรือว่าท้องร่วงในช่วงที่ช่วงหน้าหนาวแบบนี้อาจารย์หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าท้องร่วงไม่มีหรอก
ครับ อ่า ถูกต้อง ครับ อืม
ไม่ใช่หน้าร้อน
หน้าหนาวนี่เป็นเป็น high season หรือเป็นฤดูกาลของเชื้อไวรัสเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังครับเรื่องของการรักษาความสะอาดที่จะถ่ายทอดเชื้อให้แก่กันและกันนะครับนั่นก็คือล้างมือแล้วก็ทานอาหารต้องใช้ช้อนกลางแล้วก็ทานอาหารร้อนๆนะครับและไอจามปิดปาก
ครับ ครับ อืม ครับ
สูตรเดิม
ครับ
สูตรเดิมนะครับกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ไอจามปิดปากต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงจากเชื้อไวรัสซึ่งเป็น
นี่
เป็นมีอยู่ชุกชุมในหน้าหนาวในฤดูหนาวนะครับ
ครับ อ่าครับคุณผู้ชมครับ สามข่าวนะครับ เรามาอัปเดตกันไปเรียบร้อยในช่วงนี้ Rama Update ช่วงหน้ากลับมาครับ ช่วงรามาแคร์กับกิจกรรมโฮมแคร์ของเรานะครับ เป็นเรื่องอะไรมาติดตามกันช่วงหน้าครับ